สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับต้นพุทธรักษา วันนี้มีลูกค้าสั่งต้นพุทธรักษานะคะ ก็จะทำการขุดนะคะ ขุดแล้วก็ตามมาแช่น้ำไว้แบบนี้นะจ๊ะ แช่น้ำเพื่อป้องกันการเหี่ยวนะจ๊ะ ขุดมาแล้วแช่น้ำไว้ เสร็จแล้วนี่ก็เตรียมการส่งแล้วนะคะ จะเตรียมการส่งให้ลูกค้านะคะ ตั้งวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปนำรถมานะคะ แล้วขนพุทธรักษาที่เราตั้งไว้แบบนี้ขึ้นรถกันเลยนะคะ ทุกคนนี่แยกเป็นแบบนี้นะคะ มัดมัดมัดไว้นะคะ เพื่อง่ายต่อการขนส่งนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการยกขึ้นรถด้วยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าไม่มัดแล้วมันก็ลำบากในการยกเนาะเพราะว่าเราก็ต้องเอาให้มันง่ายๆ แล้วก็สะดวกแล้วก็ต้นไม้เราจะได้ไม่เฉาด้วยนะคะ ทุกคนบางต้นเราจะเห็นว่าออกดอกเลยนะคะ เพราะว่าต้นที่มันเตรียมพร้อมจะออกดอกก็จะออกดอกได้เลยนะคะอ่ะคราวนี้เสร็จแล้วเราก็นำขึ้นรถกระบะเลยนะจ๊ะยกขึ้นกระบะก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าบางต้นจะมีหน่อเล็กๆ เพื่อพร้อมที่จะการที่จะแตกหน่อใหม่ต้นใหม่นั่นเองนะคะ ทุกคนเราก็ค่อยๆวางนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วเราก็หาใบไม้มาพรางแดดหน่อยนะคะ ไม่ให้ต้นไม้เราเหี่ยวเวลาวิ่งไปเวลาเดินทางนะจ๊ะทำให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเราก็ขับรถถึงแล้วนะคะ ถึงที่หมายแล้วนะคะ เราก็เตรียมเข้าไปส่งลูกค้าได้เลยนะจ๊ะ คราวนี้เราก็นัดไว้นะคะ ลูกค้าเรานัดลูกค้าไว้นะคะว่าเราจะมาส่งกี่โมงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีพนักงานรอรับอยู่ แล้วก็มีคนช่วยส่งยกของเราด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังสอบถามยามที่หน้าประตูอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาจะปลูกตรงนี้ แล้วก็ให้เราเอาต้นไม้วางนะคะ คราวนี้เราก็ขับรถรอเข้าไปนะคะ ขับรถเสร็จแล้วเราก็เจอที่วางนะคะ เราก็ค่อยๆยกนะคะ ค่อยๆยกต้นไม้นะคะ ออกมาวางให้ลูกค้านะคะ เวลาส่งลูกค้าเราก็ต้องพยายามหาร่มหน่อยนะคะ ทุกคนเนี่ยหาร่มแล้วเรียงไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้นโดนแดดแล้วมันจะเหี่ยวนะคะ ทุกคน เพราะว่าบางทีลูกค้าบางคนก็จะปลูกไม่เสร็จในวันเดียวนะคะ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็โอเคส่งเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะลูกค้าบอกจะมาปลูกบริเวณนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ
นะ
ที่อุดหนุนพุทธรักษาของเรานะคะ ก็ขอให้ต้นไม้โตวันโตคืนนะคะ ออกดอกสวยๆงามๆเลยนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ